ไฟเลี้ยวไม่มีนะไฟเลี้ยวตรงนี้
ไฟเลี้ยวอ่ะเปิดดิไม่ได้เปิดอ่ะ
ไฟเลี้ยวอ่ะพี่
ข้างพวงมาลัยอ่ะไม่เปิด
เนี่ยแล้วทีนี้เขาไม่รู้ว่าพี่จะเลี้ยวไม่มา
ผมไม่รู้
เขาก็เลยไม่ได้
พี่จำเบียดอย่างนี้ไม่ได้ ทำใบขับขี่ผมก็เปิดไฟเลี้ยวพี่ หลักการนั่งการจราจรต้องเปิดไฟเลี้ยว
要樣，你白格順大幫一入一用氣，不論老媽。
ไม่ยอมติดไม่ได้พี่รถกำลังนั่นอยู่คุณ
แล้วจังหวะแรกพี่ก็ไม่เปิด